Babygirl คำถามถึงรสนิยมทางเพศ และการปลดปล่อยตัวตน จริงๆ แค่บอกเบื้องต้นว่า Babygirl คือหนังระทึกขวัญอีโรติกที่นำแสดงโดย Nicole Kidman ก็อาจจะเพียงพอแล้วที่จะทำให้หนังเรื่องนี้ดูน่าสนใจขึ้นมา แต่ถ้ามองถึงรายละเอียดที่ลึกมากขึ้น ก็จะพบว่า Babygirl เป็นอีกหนึ่งผลงานที่มีอะไรมากกว่าการเป็นแค่หนังระทึกขวัญอีโรติกปกติเรื่องหนึ่ง
You're my baby girl.
ผู้กำกับหญิง Halina Reijn ได้วางคอนเซปต์ของ Babygirl ไว้ว่า นี่คือหนังที่เปรียบเสมือนกับคำเตือนว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อผู้หญิงต้องพยายามกดข่มสัตว์ร้ายในตัวเองไว้ แต่แล้ววันหนึ่งเจ้าสัตว์ร้ายนั้นกลับตื่นขึ้นมา พล็อตของหนังเล่าถึงความสัมพันธ์แบบลับๆในที่ทำงานระหว่างโรมี่ที่รับบทโดย Nicole Kidman หญิงสาวผู้เป็น CEO ของบริษัท และซามูเอลที่รับบทโดย Harris Dickinson หนุ่มผู้เป็นเด็กฝึกงานของเธอ ซึ่งภายใต้ความเย้ายวนจากพล็อตนั้น Babygirl คือการสำรวจความปรารถนาของผู้หญิง ความละอาย และความกล้าที่จะเอ่ยปากขอในสิ่งที่ตัวเองต้องการในเรื่องเพศ จุดเริ่มต้นนั้นมาจากการที่เรนผู้กำกับที่ได้เคยเริ่มต้นงานในสายวงการบันเทิง ด้วยการเป็นนักแสดงละครเวที เธอเคยรับบทแสดงที่มีประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องรสนิยมทางเพศ และการจำนนต่ออำนาจทางเพศ แต่มักจะถ่ายทอดผ่านมุมมองของผู้ชายเสมอ เช่นตัวละครโอฟิเลียของวิลเลียมเชคสเปียร์หรือเฮดดากาเบลอร์ของเฮนริกอิบเซน อีกทั้งเหล่าตัวละครหญิงที่เธอเคยรับบท แม้ว่าพวกเธอจะพยายามปลดปล่อยตัวเอง แต่ท้ายที่สุดแล้วกลับมีเหตุให้ต้องจบชีวิตลง ดังนั้นเรนจึงอยากสร้างตัวละครหญิงที่พยายามปลดปล่อยตัวเอง แต่ตอนจบนั้นต้องยังคงมีชีวิตอยู่ เรนจึงต่อยอดมาถึงใน Babygirl กับการตั้งคำถามว่าผู้หญิงจะสามารถรักทุกแง่มุมของตัวเองได้หรือไม่ ไม่ใช่แค่ด้านที่แสดงออกมาต่อโลกภายนอก และได้รับการยอมรับเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงด้านที่ละเอียดอ่อนกว่านั้น อย่างความน่าเกลียด ความอ่อนแอ ข้อบกพร่อง และแม้กระทั่งรสนิยมทางเพศแบบเฉพาะทางของตัวเอง ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่น่าอับอาย แก่นของหนังยังมาจากเรื่องจริงของชีวิตผู้กำกับ จากการที่เธอเคยพูดกับสามีว่า ฉันแค่อยากเป็นคนธรรมดาในแบบที่คุณชอบ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกในทุกๆวัน และเธอก็คิดว่าผู้หญิงหลายคนคงรู้สึกไม่ต่างไปจากเธอ กับการเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าไม่เหมาะจะคู่ควรกับใคร เหมือนต้องคอยเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น นอกจากนี้ Babygirl ยังพูดถึงประเด็นความสัมพันธ์แบบ Dominant and Submissive ที่ก็อ้างอิงมาจากชีวิตจริงของผู้กำกับเช่นกัน ซึ่งมาจากการที่เธอต้องไปเข้ารับการบำบัดเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอมีจินตนาการเกี่ยวกับ sadism and masochism ซึ่งนั่นเคยถูกมองว่าเป็นโรค จึงทำให้เธอรู้สึกอับอาย จนเกิดเป็นบาดแผลในใจ และเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนแปลกแยก แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป และสังคมที่เปิดกว้างขึ้น ประเด็นเรื่องพวกนี้มันก็เป็นแค่รสนิยมทางเพศ ตราบใดที่มีความยินยอม มีการเคารพซึ่งกันและกัน มีการพูดคุยวางข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลย ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับ aesthetic ของภาพยนตร์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับเรื่องราวในมุมเบื้องลึกต่างๆที่น่าสนใจของภาพยนตร์ ขอบคุณที่รับชมครับ